ASEAN connect วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในประเทศอาเซียนบวกสามค่ะ ก็คือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและจีนนั่นเอง เราจะไปเริ่มต้นกันที่เกาหลีใต้ค่ะ ไม่นานมานี้นะคะ รัฐบาลเกาหลีใต้เพิ่งประกาศให้เส้นทางเดินป่าแนโพในเมืองชุนชองใต้นะคะ เป็นเส้นทางเดินป่าแห่งชาติค่ะ เส้นทางนี้นะคะมีความยาวทั้งหมดถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เชื่อมต่อหมู่บ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่บ้านเข้าด้วยกันเดินทางผ่านภูเขาสี่ลูกค่ะ คือฮงซองเยซาน ซองซาน แล้วก็ทังจินนะคะ ไม่ใช่เส้นทางที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เป็นเส้นทางเก่าแก่ที่ใช้กันมาหลายชั่วอายุแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางริมแม่น้ำค่ะ
인간이 알 수 있는 자그 마한
ผู้เยี่ยมชมจะได้โอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวและเสน่ห์ที่มีเพียงคนในชุมชนที่รู้
이야기 라든가 이 런 것들 을 들으실 수도 있고. 인터뷰 필요하세요?
เส้นทางนี้นอกจากความสวยงามความร่มรื่นแล้วนะคะ ยังถือว่ามีคุณค่าทางนิเวศวิทยาและประวัติศาสตร์ค่ะ ทางรัฐบาลเกาหลีใต้บอกว่าเป็นเส้นทางที่จะทำให้คนได้เรียนรู้ถึงพัฒนาการและการมีอยู่นะคะของศาสนาคริสต์ของศาสนาพุทธและอาณาจักรแพ็กเจอันรุ่งเรืองในอดีตค่ะ เส้นทางแนมโพนะคะถูกแต่งตั้งโดยกรมรักษาป่าของเกาหลีใต้ให้เป็นเส้นทางเดินป่าแห่งชาติ ก็จะทำให้กลายเป็นผืนป่าแห่งแรกที่จะได้รับเกียรตินอกเหนือจากป่าที่รัฐเป็นเจ้าของเองค่ะเส้นทางนี้มีคนมาท่องเที่ยวประมาณปีละ สามแสนห้าหมื่น คนต่อปีนะคะ การกำหนดให้เป็นเส้นทางเดินป่าแห่งชาตินี่ก็จะทำให้สามารถจัดการและรักษาเส้นทางได้เป็นระบบมากขึ้นค่ะ และคาดว่าเส้นทางเนโพจะเป็นช่องทางหารายได้อีกทางสำหรับชุมชน ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของภูมิภาคค่ะ
거점 마을들은 어떤 그, 그 혜택을 드릴 수 있는 건가.
เราจะมีการเตรียมการเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับเสน่ห์ที่มีเอกลักษณ์และส่งผลดีต่อทางเดินและหมู่บ้านในพื้นที่
또 여기를 찾아오 시는 그 우리 국민 들은 또 어떤 그 또 남다른
จากเส้นทางเดินป่าที่ร่มรื่นของเกาหลีใต้นะคะ มาที่อุทยานแห่งชาติของจีนกันบ้างค่ะ เราจะพูดถึงอุทยานแห่งชาติซานเจียงหยวนในมณฑลชิงไห่ของจีนนะคะ พื้นที่นี้ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสามสายนะคะ คือแม่น้ำแยงซี แม่น้ำหวงเหอ และแม่น้ำหลานชาง หรือที่เรารู้จักกันในนามแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจีนก็ทำการสำรวจระบบนิเวศวิทยานะคะและก็ที่นี่เพราะความสำคัญที่เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะ ก็มีอีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหอส่งน้ำของจีนค่ะ การตรวจสอบครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการตรวจสอบสภาพแวดล้อมเชิงนิเวศอย่างครอบคลุมครั้งแรกในซานเจียงหยวนค่ะ โดยคณะนักวิจัยจะทำการวิเคราะห์ตัวอย่างที่เก็บได้จากอากาศพื้นดินน้ำแข็งและหิมะ อุทยานแห่งชาติซานเจียงหยวนนะคะ เป็นหนึ่งในอุทยานระดับชาติแห่งแรกที่จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในจีนค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าระบบนิเวศในอุทยานแห่งนี้พัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้มีสัตว์ป่าอยู่อาศัยมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มีการเผยแพร่ภาพลาป่าทิเบต กวางปากขาว แอนทิโลปทิเบต ห่านหัวลาย และสัตว์ป่าอื่นๆอีกมากมายที่ออกหากินตามธรรมชาติในพื้นที่อุทยานค่ะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ แน่นอนว่าต้องมีการเก็บข้อมูลเพื่อที่ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะ มีการพัฒนามากขึ้นแค่ไหน และหลังๆมานี้มีสัตว์ป่ามาอาศัยเพิ่มมากขึ้น อาจจะค้นพบอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ จากอุทยานในจีนนะคะ มาดูปัญหาทางทะเลในญี่ปุ่นบ้าง จริงๆแล้วเป็นปัญหาของโลกนะคะ เพราะเวลาเราพูดถึงปัญหามลภาวะในทะเลเนี่ย นอกจากขยะพลาสติกแล้ว ตอนนี้มีเรื่องของไมโครพลาสติกด้วยนะคะไมโครพลาสติกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แต่งมาจากบรรจุภัณฑ์พลาสติก เสื้อผ้าใยสังเคราะห์หรือแม้แต่อวนหาปลานะคะ ซึ่งงานวิจัยระบุว่าในท้องทะเลเนี่ยมีอยู่ถึง สิบสี่ ล้านตันเลยทีเดียวค่ะ นักวิจัยนะคะจากมหาวิทยาลัยซึกุบะของญี่ปุ่นนะคะ ก็มีความพยายามในการเก็บข้อมูล ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาเก็บไปแล้วราว สองร้อย ตัวอย่างนะคะ และล่าสุดก็ไปเก็บที่แหลมอิสุค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็หวังว่านะคะจะสามารถเรียนรู้ผลกระทบที่มีต่อระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารและสุขภาพของมนุษย์ ซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาอย่างเร่งด่วนค่ะ
Le traitement des échantillons,
การวิจัยตัวอย่างนั้นใช้เวลาเป็นปีครับ
ça prend des années. Pour donner vraiment des nombres, ça va prendre des années.
แต่อย่างวันนี้เราพบพลาสติกทั่วทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในแม่น้ำตาม
Mais
ชายฝั่ง
aujourd'hui même, on l'a bien vu,
จากฮอกไกโด ไปจนถึงทะเลเซโตะ
un coup de filet, de partout, que ce soit dans les rivières, au large de Hokkaido, la mer de Seto.
มหาสมุทรแปซิฟิก และทะเลญี่ปุ่น เราพบ พลาสติกทุกครั้งที่เรา ลากอวนเพื่อเก็บตัวอย่าง
ぱり人類が出したそのプラスチックが
เศษชิ้นพลาสติกเล็กๆจากมนุษย์กระจายไปทั่วโลก
山になって、まさにその
คุกคามระบบนิเวศ
生き物の生態系をも脅かす
เป็นเรื่องเร่งด่วนมากที่ทั้งโลกต้องทำการวิจัยเรื่องนี้
ような存在になっているということで、
เพราะเราไม่รู้ว่ามันกระจายไปทั่วได้อย่างไร
それがどのくらい今
และมีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตขนาดไหน
分布していて、どのくらい生き物に入り込んでいるかっていうのは。
หลังๆมานี้นะคะก็จะมีอีกคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยขึ้นค่ะ คือคำว่า plastisphere นั่นเองนะคะ หมายความว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเล็กๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ในหมู่ขยะค่ะ อาจจะเป็นจุลินทรีย์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบคทีเรียก็ได้นะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บอกว่าจะต้องศึกษาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหน และมีความเกี่ยวข้องกับพลาสติกอย่างไรบ้างค่ะ นักศึกษาแลกเปลี่ยนที่มาร่วมวิจัยในโครงการนี้นะคะ ก็มีมาจากทรินิแดดและโทเบโกด้วยค่ะ เขาก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะคะ ว่าเขาต้องการจะรู้ว่าแบคทีเรียที่พบเป็นอันตรายต่อห่วงโซ่อาหารหรือเปล่าค่ะ
There are some published research that suggests that
มีรายงานเผยแพร่บางชิ้นที่บ่งบอกว่ามีแบคทีเรียบางชนิด
bacteria communities, different species,
ที่สามารถเกาะไมโครพลาสติก
can attach to microplastics.
และเพราะไมโครพลาสติกลอยอยู่ในน้ำก็ สามารถเคลื่อนย้ายจากสภาพแวดล้อมหนึ่งไปอีกที่
And because microplastics are floating,
หนึ่ง
they can be transported from one environment to the other.
นั่นเป็นสิ่งที่เราควร กังวลเพราะแบคทีเรียพวกนี้มันเป็นพาหะของโรคอะไรหรือ
We also want to look at whether or not
เปล่า
รัฐบาลญี่ปุ่นก็ยืนยันนะคะว่าการจัดการขยะของญี่ปุ่นนั้นสามารถหยุดพลาสติกไม่ให้ลงสู่ทะเลได้ แต่ว่าจากการศึกษาล่าสุดพบว่ามีขยะพลาสติกที่เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่หมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วนะคะ แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลก็เป็นการนำเอาไปเผาใช้เป็นเชื้อเพลิง ซึ่งผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ก็เกิดเป็นคำถามอีกว่าสร้างมลพิษทางอากาศหรือเปล่าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ก็มีเป้าที่จะสามารถรีไซเคิลพลาสติก ขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นใหม่ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบห้า ค่ะ ก็มองกันว่าจะเป็นผู้นำของโลกก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบห้า ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ